วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมพุทธศักราช
บ้านกุดสิมคุ้มเก่านะครับเรายังมีอีกหนึ่งโครงการอยู่ขอนแก่นชื่อว่าโครงการนี้ยัง
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอน้ำพอง โดยนางนุรัตน์บรกตผู้อำนวยการ
ได้รับชม
ได้มอบหมายให้ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกุดน้ำใส
พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ
และบุคลากร
มีพระชนมายุเท่าไหร่ครับมีคนจำได้ไหมครับ
สกร ระดับอำเภอน้ำพอง จัดกิจกรรมถวายความอาลัย
ฟังจริงๆนั่นก็คือ
โดยได้ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายวิทยากรจิตอาสาพระราชทาน
พระองค์ได้ทรงงานนะครับตลอด
จากกองพลทหารม้าที่ สาม ค่ายเปรมตินสุรานนท์ในการบรรยายให้ความรู้ในพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และ สกร ระดับอำเภอน้ำพอง ได้จัดกิจกรรมการทำโบริบบิ้นดำ แสดงความไว้อาลัยและแจกฟรีสำหรับผู้สนใจ โดยมีนายอนันต์ จันทรี ผู้ใหญ่บ้าน เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจ พอเพียงบ้านหนองอ้อน้อย ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น
ไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท่องดินและทินน้ำแต่ภาพทรงจำไม่มีวันเลือนลบหายไป จากวันนี้ กลับสู่ฟ้าดังเดิมและคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท่องดินและทินน้ำแต่ภาพทรงจำ ไม่มีวันเลือนลบหายไป